สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับพี่กัสอีกเช่นเคยเนาะเราจะมาอัปเดตนะคะสำหรับรถที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ตอนนี้เรามีรถบ้านเข้ามานะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ เอาไว้กลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถกับพี่กัสได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus นะคะ ปี 2018 นะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มเนาะเดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดกันเลยนะจ๊ะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราการันตีให้เลยนะคะ รถที่ร้านเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีสวมซากสวมทะเบียนแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi ปี 2018 นะคะ เป็น Mitsubishi Triton Plus นะคะ ค่ะจะเห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูภายในนะคะ ตัวนี้ราคาขายเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราจะขายราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าเลยเนาะเดี๋ยวนะจ๊ะแป๊บหนึ่งตัวนี้สามารถเปิดแคปได้นะคะ ภายในห้องโดยสารใหม่มากนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ คุณลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็น 6 เกียร์แล้วเนาะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบถุงลมนิรภัยนะคะ ระบบเบรก ABS นะคะไม่เดี๋ยวพี่กัสจะให้ดูไมล์นะจ๊ะแป๊บหนึ่งตัวนี้เป็นตัวกุญแจรีโมทนะคะไมล์วิ่งเพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ การันตีให้เลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถกันได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเดือนละ 7-8,000 บาทเองนะคะ ต่อเดือนนานสูงสุด 84 งวดนะคะ คุณลูกค้าสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ อยู่ที่ถนนบางนาตราดหลักกิโลเมตรที่ 20 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ชื่อร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์หรือสามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ ที่เฟซบุ๊กของพี่กัสนะคะ หรือเพจธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ เรามีรถบ้านให้เลือกหลายคันอยู่นะคะ แล้วก็เรายังมีรถเก๋งนะคะ เป็นตัว Mazda 2 นะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าอยากผ่อนดาวน้อยผ่อนสบายนะคะ Mazda 2 ผ่อนเดือนละแค่ 4-5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะคะ เราก็แวะกันเข้ามาชมรถได้นะคะ ยังมีคอนเซปต์เดิมนะคะ ยังเป็นคอนเซปต์เดิมคือขายรถกระบะตอนเดียวไว้ใช้งานด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ กระบะตู้ทึบหรือรถคอก6ล้อ4รถ4ล้อจัมโบ้นะคะ แล้วก็6ล้อใหญ่นะคะ เรามีรถให้กับลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูด้านหน้านะคะ เราจะอยู่กันที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ถนนบางนาตราดเนาะ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะจ๊ะ เห็นไหมคะ นี่ ตอนนี้หัวเดียวจะเหลืออีกแค่ไม่กี่คันนะคะ ก็เมื่อช่วงเดือนที่แล้วเราก็ปล่อยรถกันไปนะคะ ตอนนี้ก็มีเข้ามาเสริมเติมแต่งให้นะคะ เป็นรถคอกนะคะ ตัวนี้ Toyota Revo ปี 2018 นะคะ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะคะ ตัวนี้ รับน้ำหนักได้ 5 ตันเลยนะคะ คุณลูกค้าเสริมแหนบลงเล่มให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นเพลาลอยนะจ๊ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น4ล้อจัมโบ้นะคะ สวยเดิมนะคะ ไม่มีชนไม่มีความหัวเดิมน็อตตะเข็บยาแนวทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ขายรถ4ล้อจัมโบ้นะคะ แล้วก็ตัวFRR 210 นะคะ NPR 150 นะคะ เรามีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะคะ สนใจแบบไหนรุ่นไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ที่เบอร์โทรพี่กัสนะคะ 0819123308 แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ